ทนายตั้มเหรอครับที่มีข่าวว่าเป็นทนายมาเฟียนะ
คนหลายคนเนี่ยบอกว่าทนายตั้มเนี่ยเป็นทนายมาเฟีย
มันจะมาเฟียจะเป็นนักเลงยังไง
จับมันเลยไง
จับเลยใช่ไหม
จับเลย
ผมไม่ไปขู่กระทืบใครแน่นอน
ก็วันนี้มาอัดรายการโหนกระแสนะครับแต่ก็จริงๆแล้วผมก็อยากให้คงคอนเซปต์ของ Sittra Overtime ไว้หน่อยนะครับก็คือแบบคุยกันสบายๆไม่อยากให้เครียดกัน
ทนายตั้มเหรอครับ ที่มีข่าวว่าเป็นทนายมาเฟียนะโอ้โห ผมนี่ตกใจเลยจากกับฉายาของเขาที่จริงแล้วเขาไม่ใช่ทนายมาเฟียแต่เป็นทนายกลัวเมียนะครับ คือตั้มเนี่ยมีอะไรก็แล้วแต่ไปเปย์เมียหมดนะครับเมียเนี่ยถือกระเป๋าตังค์อยู่นะตั้มนี่อยากซื้ออะไรต้องไปขออนุญาตเมียนะครับเขียนคำร้องขึ้นมาเดี๋ยวเมียจะอนุญาตนะครับอย่างนี้เหรอทนายมาเฟียนะอย่าไปเชื่ออะไรถ้าเราไม่เห็นกับตานะครับคือด้วยความที่เขามีคนติดตามเยอะมันก็เลยเป็นที่ติดตามของประชาชนหรือว่าสื่อเวลาลงข้อมูลข่าวสารอะไรไปมันก็เลยกลายเป็นประเด็นแค่นั้นเองครับเพราะนั้นอย่าไปพูดเรื่องเรื่องมาเฟียนะเราไม่เคยไปขู่เตะปากใครไม่เคยนะครับทนายฝั่งผมเป็นนี่ทนายสายบุญนะครับ
อ๋อจริงๆกับทนายตั้มก็ไม่ค่อยได้ไปไหนมาได้ด้วยกันบ่อยรู้แต่ว่าเป็นคนเจ้าชู้แค่นั้นเอง <laughs> ผมไม่ค่อยกล้าไปไหนกับเขาหรอกเขาชอบพาไปเสียคนเมียบอกไม่ไว้วางใจ
ผมเห็นด้วยนะฮะที่มีคนหลายคนเนี่ยบอกว่าทนายตั้มเนี่ยเป็นทนายมาเฟียนะครับเพราะว่า ผมสังเกตอย่างนี้คือนิสัยเวลาคนที่เป็นป๋าหรือมาเฟียเนี่ยเวลาไปไหนเขาจะชอบเลี้ยงนะครับทนายตั้มเหมือนกันเวลาไปกับผมเนี่ยเขาจะเลี้ยงตลอดนะครับสิ่งที่เหมือนทนายมาเฟียก็คือเนี่ยอ่ะหนึ่งนิสัยป๋าชอบเลี้ยงสองเป็นคนใจกว้างนะครับเวลาใครว่าอะไรก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะคิดเล็กคิดน้อยเท่าไหร่นะครับอันนี้ไอ้นิสัยเนี่ยมันเป็นนิสัยของมาเฟียมันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะครับอันนี้อาจจะต้องเอาไปคิดกันเองนะครับว่าจะเกี่ยวข้องหรือว่ายังไงครับอาจจะต้องไปเชื่อมโยงกันเองแล้วกันเนาะครับ
วันนี้ครับพูดคุยกับห้าทนายความครับทนายษิทราทนายเกิดผลทนายนิติธรทนายรัชพลและทนายรณรงค์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาในมาแต่งชุดมาเป็นแบบพวกแบดบอยหรือเป็นอะไรฮะ
แก๊งสเตอร์
เอาแก๊งสเตอร์แก๊งสเตอร์
คนเดียวนะคนเดียวนะ
ทนายตั้มเนี่ยจะมาเฟียไม่มาเฟียหรอกเขาเรียกว่าทนายปากแจ๋ว
ให้ลดความกาวลงไปนิดนึง อันนี้เราต้องตื่นรู้หน่อย ผมไม่ไปขู่กระทืบใครแน่นอน
ไอ้กระทืบใครยังไม่เคยเห็นภาพนะไอ้ปากแจ๋วเนี่ยเห็นบ่อยมากโอ้โหดีนะเขาไม่เอาคนมากระทืบเนี่ย
เขาเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ ต้องการสร้างกระแสหรือว่าต้องการช่วยจริงๆ ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าคอนเทนต์ คือผมรำคาญไงพวกที่ชอบขู่อะ พอขู่แล้วแบบว่า
คุณมันหมายถึงใครหรือเปล่า
ไม่ก็ผมเหมือนหมาเซเว่นเนี่ยแหละทีนี้เนี่ย
คือถามว่าก็เป็นทนายมาเฟียไหมถามว่ามาเฟียมันก็ดูรุนแรงไปนิดนึงนะคงคงไม่ใช่หรอกฮะแต่ว่าทนายปากแจ๋วไหมก็คือปากแจ๋วอะมันมีนิยามปากแจ๋วกับปากอีกอันนึงอะมันก็ใกล้ๆกันนั่นแหละเอ่อเวลาที่มีประเด็นอะไรเนี่ยก็เห็นเขาจะลงในในในโพสต์ในเฟซในอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีอ่านแล้วก็ขำอะขำแต่ก็เข้าใจนะว่ามันมันมีบริบทอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องทนายมาเฟียไม่น่าจะขนาดนั้นแต่ไอ้ทนายปากนั่นนะใช่
เขามาพูดถึงเราอะถ้าพูดถึงเราเราก็ต้องพูดถึงเขาแหละครับ
โอเคกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับ
เท่าที่ดูก็ไม่ใช่นะก็ไม่เห็นนะครับแล้วแล้วคนที่พูดก็ไปรับทราบข่าวสารมาจากไหนรู้จักตัวตนที่แท้จริงเขาหรือเปล่าหรือฟังข่าวลือเข้ามาจะกล่าวหาคนนึงมันก็ต้องรับรู้ข้อเท็จจริงมันจะมาเฟียจะเป็นนักเลงยังไงเคยข่มขู่ใครยังไงอันนี้เรารู้มาจากใครล่ะแล้วที่บอกว่าเป็นทนายมาเฟียเนี่ยมีอะไรเป็นหลักฐานถ้าเป็นมาเฟียจริงสันดานไม่ดีจริงเราก็รู้กันเองแหละครับแต่อย่าเพิ่งหูเบาก็เท่าที่รู้จักกันนะครับก็ก็เป็นคนมีน้ำใจเป็นคนดีคนหนึ่งนะครับ ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับก็เป็นคนตั้งใจทำงานคนหนึ่งและมีความสามารถอยู่คนหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันนะ
นี่ก็อัดรายการเสร็จแล้วนะครับ ก็คุยกันสนุกสนานครับวันนี้ก็มีเพื่อนๆมากันเยอะนะครับ มาถ่าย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 
ก็ฝากกดติดตามช่องทนายสิทธา Channel ด้วยนะครับ
ก็เป็นของทางฝั่งทนายตั้มเขานะฮะก็คงได้ติดตามเรื่องข้อกฎหมายต่างๆนานาก็ผ่านทาง Sittra Channel นะครับลองดูครับ
มีอะไรก็ฝากช่องของตั้มด้วยครับผมทนายเจมส์ครับ
ฮัลโหล ก็วันนี้ก็คุยกันสบายๆนะครับตอนแรกก็ว่าจะคุยแบบคุยเล่นๆคุยเรื่องชีวิตส่วนตัวรีแลกซ์กันนะครับแต่ปรากฏว่าเขาเปลี่ยนแล้วครับเขาเปลี่ยนเป็นเรื่องคุยเรื่องคดี รวมรวมทนายใช่ไหมเอาแล้วไปไหนอีกอะ ก็จบไปแล้วครับเดี๋ยวก็คงจะเอ่ออัยการคงจะมีความเห็นฟ้องตัวผู้ต้องหาแหละครับนะในความผิดฐานอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วศาลก็จะตัดสินเราย้ำนะครับว่าเราสู้เพื่อความยุติธรรมแต่ว่าเราอยู่ในความเป็นจริง
ครับวันนี้เนี่ยก็ได้คุยกับเพื่อนๆทนายของผมแล้วแล้วก็คุณหนุ่มกรรชัย ผมว่าทุกคนคงยังไม่ได้ข้อสรุปหรอกว่าตัวผมเนี่ยเป็นทนายมาเฟียหรือเปล่า เอาอย่างนี้ผมว่าเดี๋ยวกดติดตามช่อง Sittra Channel ไว้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์ผมเยอะๆหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเทปอื่นๆ ก็จะมีไลฟ์สไตล์แบบนี้ครับคุยสบายๆนะครับแล้วค่อยมาตัดสินผมอีกทีนึงว่าผมเป็นทนายมาเฟียหรือเปล่าหรือเป็นทนายคิคุอนุเนะน่ารักนะครับ
เป็นไงเบื้องหลังสบายๆสไตล์ Sittra Overtime